กลับมาเปิดจักรวรรดิอีกครั้งกับแพนวิกเกอร์ XI Microfiber รองเท้าฟุตซอลท็อปสายสปีด การันตีโดยนักฟุตซอลทีมชาติแข้งสายฟ้า มูฮัมหมัด อุสมาน มูซา มาพร้อมสีแดงที่ฉูดฉาดตัว upper นั้นเป็นหนังไมโครไฟเบอร์เกรดพรีเมียม และเคลือบ PU กันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี และยังไม่พอตัว body เป็นผ้าตะข่าย ระบายความร้อนกันความชื้นได้ 50%และตัวด้านในมีปุ่มกันลื่น เพื่อไม่ให้เท้าหลุดอย่างแน่นอน ตัวชุดพื้นนั้นเป็น Non Mucking Sole เกาะพื้นทรงตัวได้ดี และยังไม่พออัดกาวให้อีก 2 รอบ และอีกเทคโนโลยีที่ขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ Zero Gravity ทำให้มีน้ำหนักเบาดุจรองเท้าติดปีก บวกเพิ่มอีกหนึ่งเทคโนโลยีคือ High Rebound Sock ที่จะทำให้เพิ่มแรงดีดกลับตัวได้ว่องไว วันนี้เราจัดโปรสีใหม่มาให้ จากราคาปกติ 3,290 บาท ลดเหลือคู่ละ 2,139 บาท และยังไม่พอเท่านี้ กดสั่งซื้อมาในตอนนี้ เรามีสินค้าสัมมนาคุณให้ด้วยทั้งหมด 5 ชิ้น รวมแล้วมูลค่า 1,217 บาท ถ้าอยากได้สินค้าตัวไหนเพิ่มเติม ดันคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วพบกันที่ Mini Mall All Outlet นะครับ